สบายดีป่าลุงทักเออทักทายสบายดีว่าสู่ทุกคนช่อง สาวน้ำ บ้านนาเด้อจ้าป่าลุง
ไปเล่นเลขหก
ฮะ
เล่นเลขหก
แม่นบ่
จับเลขหก
ฮะเอ้าในพวกบ่ เออ
จับแล้ว
จับแล้ว
สบายดีเด้อพี่น้องพาเด็กน้อยไปสอนแยงอันนี้ก็
เขาขี่น้อยฮะลองขี่มึงไม่เดียวนี่
ไปสอนแยงแหละพี่น้อง
โอ้องจี
สอนก็บ่จะอ่อยมื้อน่ะมันยังน้อยอยู่ก็เลยมาเบิ่งอยู่มื้อนี้มันสิใหญ่บ่
โอ้ในนี่เขาดาว
ทางกายไปทางหน้าเด้อหนทางหานี่คือ
เอ อหูทางนะ เป็นตาย่านนี่ ขณะเขาขี่แล้วเขาดาวรถจับเขายังยาก ไอ้ยังหยุดโลก ยังมันตีลังกาอยู่ได้ยังหยุดโลก ไอ้หยุดโลก นั่น
หนทางเอาคือโหดเด้
ทางคือโหดเท่เนาะ โอ้ย อ้าวโอ้ โอ้โอ้ ต้อง
มาฮอดน้องเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ไม่เด้อไม่เด้อ ให้น้องณัชชากับน้องเนยสอนก่อนระวังไม้เด้อระวังไม้เด้อไปพูไปพู ไปพูไปพู ไปเอามาเบิ่งนำกันฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง มีอยู่บ่น้อลูกหัว
เดี๋ยว
ว่าเป็นโตบ่หรือบ่จัก เป็นโตบ่หรือบ่จักลูกหัวลูกอ๊อดกันพี่น้องเอ้ย
มันมาบ่นี่
เป็นเอาเบิ่งดูมีโตอยู่
จะมีอยู่ได้ อู้แมงดาแมงดา
จับมันจับมัน
ครบ
จับมา ไปใส่น้ำในถัง
ยะนี่สมกับปูเว้ย
โอ้ยแยงเขาขาดลืมอ่ะ ให้หกกบนะมีอยู่ เออมีตัวใหญ่เลยได้หกกบน่ะนี่นะ หกกบตัวใหญ่เลยเก็บเอา ต้องใส่ร้ายหรอกนะมันหนัก
ทำนี้ป่ะ เดี๋ยวนะห้าสอยกำลังใส่อีกนะ ให้แมงดา
ลงได้อยู่ได้หัวกบนะสอนต้องหาแนว
อันนี้บ่เอาเดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
บ่เอามันแงน อันนี้นะ
ไปเก็บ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  มันมีอยู่พี่น้องให้เด็กๆลองสอนเบิ่งก่อน
ขอสอน
ไปปีน ไปพี่น้องเลยได้สองสามตัว ถือกอยู่บ่ ได้อยู่บ่ อาจจะเพิ่นทดลองเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยฝึกไปในตัวระวังไม้เด้อ โค้งขึ้นมาพี่เด้อ แจ้นี่ โค้งไป ถึกอยู่บ่เห็นอยู่บ่ โค้งเข้ามาโค้งเข้ามา
ไปเนี่ยเอาไปอีก
โค้งเข้ามา กว้าง โค้งมาโค้งมา มาแจ้นี่มา เอาขึ้นได้ได้โอ้ยพาแต่หยกเห็นเนาะมันได้สิมันก็ออกไปแล้ววะ
โอ้หลาย
บ่สอนจวดขึ้นมาเลยมันก็นี้แหละ เห็นอยู่บ่ ยักษ์โตมันตัวใหญ่เลยนี่
โอ้แมงดา
หึเก็บ
แมงดา หลายตูดเออ
ดาก็จนใหญ่เลย
นี่อุ้ย
อ้าวลูกหัวกบก็ใหญ่เลย
ฮะ ยังไงคนหนึ่งก็แมงดาเป็นยังไง
เก็บเก็บเก็บ
เริ่มใหญ่
หัวกบเริ่มใหญ่แล้ว
กุ้งก็มี
กุ้ง
ยังได้น้อยเลยอันนี้ ค่อนข้างสีดำๆนะมันมี ใช่ว่าโอ๊ย นี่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  เห็นไหมเห็นหางสีดำๆมันหนีบ โอ้มันหนีบ ก็อะไรหนีบวะ
อ้าวพากันหน่อย ดีกินเด้อเอ้ยยัง หัว มีของไหม ดูดู ถึกแล้ว สามตัว
ถึกแล้วบ้า
เอาไป ไปจะขวดก็ยังดีนะ ไป มา ตามเคาะ นอนรักงัวไป มาตามขอบเลย ออกมาไว้ มาคัน หัวโคมันอยู่หัวขอบเลย
ได้บ่
เหมือนกัน
แมงดาอีกแล้ว
ไม่ได้ล่ะ
สองตัว
มามา
แมงดานะ
เก็บเก็บ
แมงดาสองตัว
อ้าวหัวกบก็ได้
หัวดาจะเขียนแมงดาไปเลยคือว่า
หัวกบก็ได้พี่น้องเบิ่งดูนี่ นี่นี่ได้หลายตัวอยู่หัวกบนะ
เดี๋ยวลุงเห็นมานี่ นี
เห็นดูนี่นี่
่ แมงดาเด้เอาเลยบ่เอาเลย แมงดาได้สี่ตัว มาแป๊บเดียวได้สี่ตัว เห็นสามตัวตัวหน่อยมัน
แนวรักงูอ่ะเออตัวใหญ่แน่เลยนี่
เดี๋ยวตัวใหญ่แล้วได้ แม่บ่อยู่พอจะเห็นละคร
งั้นงั้นเอาละเอาละ ต้องเลือกมัน
มาจึงเลือก
แล้วพวกมันอยู่หมักตามตื้นๆบ่หมักอยู่เลิก
ดูหัวมันดู กุ้ง กุ้ง
อายุบาทหนึ่งอยู่นัดซ่าส่วนผู้ละสองบาท อ่ะพอ หยุด มามา มา มาสอบนี่กัน
สอนมือ
มาแก้มสิมา พูดน้อยดู คือคือว่าเขาคือว่า น้ำน้ำใหญ่ เมื่อจังเดินทำเนาะ ไป เออเก้าโต ดาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มาเบิ่งดูเก้า เก็บเก็บเก็บนี่แมงดาพี่น้อง
มันต้องเต้นดองดองดองแหละ
แน่นอน
แมงดากะแต่หาโตแล้ว สอนมือได้หลาย
โอ้กบออด ลูกออด
ออดลูกหัว
มาสุด
แมงดาหน่อยบ่
มาสุดก่อนนะยังตัวน้อยๆนะ
น้อยบ่
แม่งนางงามก็เอาเด้อ
นี่ได้มังหา อันนี้เป็นต้นเป็นกบนี่
นี่แหละพี่น้อง
ไก่ ตำเจียวแมงดา แฉะไปตำเจียวแมงดา ก็เสียบทั้งเจียวแมงดา ลงกลางเลยบานี้จะปะลุง
มามา ใส่กลางลงต่ำๆมันเป็นดินแล้วก็ตั้งๆไปจักน้อย เห็นว่าเราพาเฮ็ด ยืนพาโคกเลยวู้
ยืนนิ่งๆอยู่
ไป ย่าง เอาขากลางเลยนะ ตั้งขึ้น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  เดี๋ยวนอนลงได้มันไปเพื่อได้มันขึ้น ตั้งขึ้นนี่
น้องใหม่เลยแบบนี้ นี่
นอนห้อง มันจะว่า มันตั้งขึ้นน้ำเลย มา มา
ยกขึ้น ไปหอดยัง
ยอดปรู
กล่าวลูก็คือ
กระปู
ก็คือ
กระปู
กะปู ก็คือ กะปู ก็คือ กะปู ก็คือ ปู คือกับปูก็ได้อยู่ดิ แมงดาได้อะไรอยู่ปะ
บ่
กระปูเอาอยู่
เต่าก็เอา
ไม่น่ามาเตี้ยนี่ตัวใหญ่หนึ่งนี่นี่ป้านี่นี่เร็วเร็วเร็ว เออมันก่อนนี่นะ
เนี่ย
แมงตับเต่า แมงตับเต่าก็ไม่มีเต่า เออเออเออ
ปรูปรู
เอาเลยกับปูแม่น้ำหมักไปจี้ให้ จำเจียวหวานๆแมงหนังแมงขาวสารเออเลยเลยเลย วิ่งไปเลย แมงยังนอโตยังทางแดงๆ
อ้าว แม่นบักปีโป้อยู่นี่
บ่แม่น
อะไร เขานั่งบ่ครับ
สอนน้องใหม่บัดนี้
ขึ้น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 นี่ขึ้นนี่ โอ้ยออกเบิ่เลยคะแนนสิไปเลือกขี่เลือดอ่างช่าง แย่งเว้ย มา ขึ้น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 
ยกขึ้นจังบ่เอาออก
ขึ้นมา มันก็บักละลายนะ สิออกเบิดทันที แย่งกับเบิดกระดุมกระดิน
โอ้ ลูกอันนี้ ยังน้อยๆนะ
มามาเอาเนี่ยนะมาแล่ๆเนยไปเอามา
พ่อกระปุกสิใจเบิด
อย่ามันอย่ามันกับปูนะ
ป้า อิสป้าลายแหง
หัวโกรู้หัวเขียตะปาดอะ
ป้า
หัวเขียตะปาดบ่นะ
อีหยังอันนี้คือลาย ลูกอีสังป้า มันจะยุ่งพอได้
หัวเขียตะปาดบ่สู้เนี่ย
บดเนี่ยแมงดา
แล้วหัวเงี้ยน่ะ สู้อะ
หัวเนี่ยอันนี้นะ
ไม่เป็นกบอยู่ติ
อันนี้นะนี่นี่นี่แมงดานี่เอาเนี่ยนี่
มีเขียตะปาดบ่
เอานะสิไปนะไว้จำเจียว แมงดานะ อีสังคือเป็นสีเขียว
ไม่แม่นหัวกบอยู่ดิ
บ่แม่น
หืม
บ่แม่น
หัวเขียตะปาดบ่
อืม
หืม
เนี่ยนี่นี่เห็นบ่ ใช่ปะมันบ่มีอย่างนี้นี่นะ
เอาเอามาใส่กันกูหัวกบกับหัวเขียตะปาด แม่นอะไร มันต่างกันตามันห่าง ตามันห่าง
ได้เขียนเป็นกบนะ
ตัวนี้กบนี่ตัวนี้เขียตะปาด
พัน นะอืม ให้จะหาสิบพัน
ไปขอเงินถือไว้ถือไว้
ถือไว้
ให้นาซาถือไว้เบิดเท่าไหร่
ฮะ
นี่พี่น้อง ลูกออด ซุ่มอื่นมันใหญ่ไปแล้วแหละพี่น้องอันนี้ซุ่มลำลังดอก ลูกออด
รู้ไหมอีกเรื่องนี้ไปจ้ะ
แมงตะเหนียว
มัน
ตะเหนียวตะเหนียว
ไม่อยากมันบ่ลง ตอนนี้มันครบไป
อ่าหัดเลย ได้ได้ประมาณประมาณยกขึ้นตั้งขึ้นตั้ง ตั้งขึ้นเลยตั้งขึ้น เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ๊ยออกก็เลยลูก
ตัวนี้เป็นน้ำลายตัวนี้
โอ้ยเหี้ยไม่ได้เลย มันก็ได้ลายนะ เลี้ยวเลี้ยวเข้ามาข้าง โอ้ยแง่ก็เป็นจะขี่วะ ตัวบตุกลุงติงลิงจักดิ เอาวะได้อยู่ปะลุง
ไปอยู่แมงดาหน่อย สองตัว
เอามาหน่อยกระติกกันเลย นี่มาเบิ่งลูกปะลุง นี่นี่นี่
อืม
ตัวลูกออด
ตัวใหญ่ไอ้ตัวนี้
สอนมันกับใบมันบ่เบิดดอก อืมหลาย
ตัวใหญ่
แมงดา แล้วแม่ตัวหนึ่งนะ
แมงดา
ได้สองตัว
แม่มันบ่เห็น
เฮีย แม่แมงดา
แม่แมงดาเฮ้ยไปเดี๋ยวเบิด
ตัวตัวหนึ่งไม่ได้นี่นะนี่ ตัวใหญ่นี่ ตัวแมงดาบกินละตัว
แมงดาอะไรกี่อะหกปะนี่ แปดเลย
มาอยู่บ้านหนึ่งเลย
แม่แมง
คนละสองบาท ไปมา ไปเลย โอ้ยออกเบิดแล้วห่วงเลยจังโตขนาด เรียบพังเรียบพังเรียบพัง ไปไปเรียบพังไปเรื่อยๆ โอ้ยออกอีกแล้วโอ้ย เหลือยังเด้อเด้อ เอาลงต่ำๆ ขึ้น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 
แมงดาก็ได้เอ้ยพอดีตำป่น พอดีตำเจียว
โอ้ยเนาะ
จับใส่แล้ว
โอ้โก้ก็พอได้เก็บอยู่พอเอาได้อ้อนะ
นี่
พอได้อ้อกินข้าวแรง ใส่ผัก พอมีแห้ง กินไม้ปีไว้สองเถื่อ เถื่อสองเถื่อมาแต่บีดเอาบ่ได้ซะ มันยังตัวน้อย
สอน หน้าให้ใหญ่
ว่าอันนี้มันก็บ่ มันก็บ่ไปแหละล่ะ เนาะ ไปลำพังไปเลยยาวๆจะเป็นลมไปจังมา
แบกมาหลายๆบ่
นักแห้งนักแห้ง คุกไงคุกไง
คนต่ำคนคนคนต่ำคนสูง ได้อยู่
เอาคุมา
นี่แมงดาแมงดา สามตัว
นี่แหละเนาะ
แล้วมันตกน้ำพอได้นะแมงดาตัวนั้นนะ
ไปแกงกระแสบได้เหมือนกันเนาะ
ฮะแมงดาหลายได้สี่ตัว
เอาหอยเชอรี่ไปนำไปปล่อย
แมงกะเต่านะ ตัวที่ชิมดำดำ
ตับเต่าออกลูกทั้งหลัง
หาแมงดาตัวไหนก็แน่นได้
เป็นตาสั่งได้แมงตับเต่า
มันไต่ไปแล้วพอได้นะ
โอ้ถูกส่วนถูกตัวนี้ได้อยู่ด้วย
พอได้แมงดามันไต่
เออ
นะตัวไหนพอเหยียบมันนะ
กู
อ้าวแมงดา
มาหน่อยไหมกระติกมา
ว้าวแม่ก็ได้เด้ว้าว แมงดา ไอ้ตัว นี่ตัวขวาง
แมงดาคือได้หลาย
ได้ละเฮียแมงดา
โอ้ยหอย
แมงดาปุ่นเสียบจ้ะ
หอยบาดมือโอ้ย
เออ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 นี่
หอยบาดมือ
เขาอยู่
เขา กูมีของดีเป็นเขาก็ เก็บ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 พี่น้อง พอได้ลุ้นอยู่ขนาด ที่จะหอยบาดมือ จับไปซื้อกับบาดมือ
นี่พอได้ หนึ่ง
ไต่เลาะแถวนี้แมงดาบ่ได้เนี่ยผู้ ผู้ที่มันแบบนี้นะ มันเลยแบบนี้นะ แกงอู้แซ่บ ตัวนี้แมงดาหลาย
แมงดา
ลูกหัวก็ได้ลูกออดก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ได้รอบละสมีซอนสี่ห้าบาทก็พอ
แกง
อ๋อพออ่อมแล้ว
ลอยอะไร
บ่ได้แล้วบ่ได้ลงน้องน่ะ
นี่ ห้องใด
เก็บเก็บเก็บ
หอย
ได้อยู่เพียงลูกออดนี่โห มีตัวอุลุเละอยู่พอ
หอยนะอืม
นี่
อืม
อันนี้ต้นสิเป็นไง
จะเป็นลมแล้วกันนะซ่านี่ อ้าวซ่า
ลมก็ลม เต้าฝูก็ยังลม
เสียงบังไพ่หรือเสียงรถเดี๋ยวนี้ จวดจวด
หลด พวกเราบังไฟหรือจู่อีกบ่ตะแรงนี่
หรือบังเดียว
เออให้ลองจูต้นคำดูพวกเรา ได้อยู่
จูดได้ถูกต้นอะไร น่าอยากจูด
แต่เขาจูดนะเขาน่ะเขาปิดหูมันไว้ก่อนแล้วเขาก็เอาขึ้น ปิ้ว
ปิดหูมันหน่อยดิ
อืม
เคยไปเบิ่งสบอ
เคยเขาเราบ่เคยเขาเห็น
ไปตัดหยัง ไม่เอาไอ้ตัดพื้นบ่
เงินลืม
ไปเอาคือเก่า
ลืมเดี๋ยวไปเอา